อ่าขายเจ็ดหมื่นจักตัว สามตัวเจ็ดหมื่นบาทปะโท ถ้าก็มีบ่อนเลี้ยงนะ
เดี๋ยวรอ
อ่าทูบจับเอาเลยนะอ่าพ่อสุนทรเอาทูบไปวางตรงนั้นน่ะทูบเสียงโชคไปเอาอยู่นั่นเอาไปวางตรงนั้น
สวัสดีครับทุกท่านครับ
อ่าอ่าอ่า
สวัสดีทุกท่าน เอฟ ซี พร พารวยนะครับ วันนี้โอ้โห
อ่าไม่ไงมาแต่ใส่นอกมาเนี่ย
คนเยอะเหมือนเดิม นะครับ ที่วัดป่าดอนบ้านเทือนนะครับ คนหลายคือเขา
พี่พี่เนี่ยแกใส่ซองพันหนึ่งแกจะได้ประคำ
เอ้า มาดิ
เออเขาหน่วยก็ไม่มีฝากเลยเนาะ ใส่ซอง
อ่า
เจ๊กา เอ๊ะนี่เนาะ หน่วยนี่อัศจรรย์จริงๆแกก็ใส่นี่แหละหนู
เนี่ยหาจะได้
จะได้ได้ประคำ แกให้ใส่ซองแกจะได้ได้ประคำ
นั่งลงนะโยมนะนั่งลงนะ อ่าเป็นยังไง
ก็นั่นแหละเลยพอดีพอดีจะให้แฟนแฟนเขาชอบ
ขายที
ก็เลยอยากร่วมทำบุญกับพระอาจารย์
มาเบิ่งขายที
ก็เลย หายไม่ต้อง ก็เกณฑ์อ่ะไปทำแกไม่เอา
นั่งลงทุกคนนะโยมนะ อ่าถ้านั่งไม่ได้นั่งเก้าอี้นะเพราะว่าพระอาจารย์
ได้ไหม ได้ยัง เอาไป
โทรศัพท์ตัวไหน
วันนี้เป็นระเบียบเลยค่ะ
หายตอนไหน
ไม่เห็นพ่อสุนทรหลายวันแล้วไปไหนพ่อสุนทรก็อยู่นี่แหละครับแต่ว่าพ่อสุนทรไม่ได้เข้ากล้อง
ฮะ อ๋อ โทรศัพท์หาย วางตรงไหนอ่ะ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ใครใครจับโทรศัพท์อ้าวโยมโยมเงียบเงียบแป๊บหนึ่งสาม อ่าเงียบแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพระอาจารย์พอดีว่ามีคนเก็บโทรศัพท์ได้อ่าแป๊บหนึ่งนะ อ่าเงียบสาธุเด้อถ้าใครไม่เงียบเนี่ยพระอาจารย์จะจำหน้าไว้เลยถ่ายคลิปลงเฟซก่อนหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนโทรศัพท์เขาตก มีใครได้เก็บโทรศัพท์ไหม อ่าโยมท่านไหนได้เก็บโทรศัพท์ด้านนั้นไหม ด้านนั้นน่ะอ่าใช่บ่ เออสีไหน สีฟ้าโทรศัพท์สีฟ้าด้านนู้น ดูซินั่งกี่คนเมื่อกี้เนี่ย หลายอยู่เจ้าจื้อหน้าได้บ่ คอยบอกโอ้โหน้ำเด้อบาทนะ โทรศัพท์หายก็มาถามพระอยากขายงัวขายควายก็ถามพระ
ไม่เห็นพ่อสุนทรหลายวันไปไหนมา
อ่าใครใครได้หยิบไปไหม
เนี่ย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
เออโทรติดอยู่มีเจ้ามาแต่ไหน มาแต่ลาวโทรศัพท์ลาวมาหายขายอยู่ไทยบาทนะ อ่ะ เออเดี๋ยวแป๊บนึงพระอาจารย์มีกล้องวงจรเดี๋ยวดูให้กล้องให้ อ่าพระอาจารย์ถ้านับถึงห้ายังไม่ได้มาเอามาคืนพระอาจารย์เปิดกล้องวงจรนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บพอดีว่าเช็คกล้องให้ก่อนเด้อกล้องวงจรนี่นี่นี่
ใจเย็นๆเด้อครับใจเย็นๆเดี๋ยวพระอาจารย์ดูกล้องให้
อ๋อนี่นี่เอา นับถึงห้าถ้ายังไม่เอามาคืนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนนะ กล้องวงจรเจ้านั่งอยู่ใส่ไปสีบังดู
ไปที่จุด
อ่าหลงบ่อนไว้หรือเปล่า แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวก่อนเออเอา เอาดีๆนะดูดูจกซ้ายจกขวาด้วยนะเนี่ยเนี่ย เห็นไหม เห็นแล้ว โอ้เบ้าแต่เป็นแต่ แน่เขาเขายันกล้องเนาะ เออสา อาตบมือสมเชย โล่งอก <laughs> อ่านี่ เออโชคดี โชคดีที่พระอาจารย์ติดกล้องไว้เนาะ ไปขอพรที่เจดีย์นะใครอ่ะใจเย็นๆอย่าเพิ่งดันนะโยมเงียบๆนะ อืม
พี่พี่จะทำอะไรครับ
นั่นล่ะ เออ อาของใครหนึ่ง อ่าไม่รวยไม่ยอมเด้อ อ่าเจอกันอีกแล้ว
ดีเร็วเร็ว เร็วเร็วนะ
อ่า
ผู้ป่วยเด้
อ่า เอารวยๆเด้อเจ้าเด้อ
พี่ขอทูบอีกแค่สองอันเนี่ย
สองอันบอก บอก
ยังยังแป๊บหนึ่งชื่อจังเลย
พ่อต้อย เอาทูบไหมเราจะสองอันนะครับ
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะรอ อ่ารอแป๊บหนึ่งเคลียร์นี่ ของผู้ใดเนี่ยอ่าหนึ่งพันบาทเพียงนี่ อ่าของไฮเดอร์อ่าเรียบร้อยกระเป๋าผู้ใดเนี่ย ขอให้ได้ขายไม่ไหวเด้อ อ่าโทรศัพท์โทรศัพท์ ไม่ใช่จะล่ออย่าง ฮะ เออ บ่รวยบ่ยอมได้ไม่ใช่เด้อ อ่า เอออ่าขอให้เลยเด้อ นี่มาแต่ใส่แล้ว หาอยู่นะ รถหาอยู่บ่ โอ้ โอ้เฮ้ อ่าเหรียญหลวงปู่สุวรรณคำได้เนี่ย ของคนไหนอ่ะ เออป๊อปปี้มาแล้วบ่
อันของเฮาแผ่นรัศมีไสยเสนภาษาลาวนะ เฮาสิเมือล่ะ เบิ่งให้เฮาแด่ เฮาเขียนละ โดยเฮาเขียนละ เฮาเขียนแล้วนะ
เลิกบ่ได้เนาะยาย อ่า อ่าถ้าใครยังยืนนะขอให้อย่าถูกลอตเตอรี่สักครั้ง เออบางคนบอกว่าปวดแข้งปวดขา เดี๋ยวนะพระอาจารย์จะอัดคลิปไว้ก่อนคนยืนนะเดี๋ยวเด้อ อ่าหนึ่งสองสามอ่ะไม่ใหญ่เบิ้งกล่องให้เด้ออ่ะไม่ใหญ่ หนึ่งสองสามอ่ะ อันนี้มาแต่ไสเนี่ย มาแต่สปปลาว เออคนมันหลายเนาะ เฮ้เอาอันนี้แหละมาแต่ไส อันนี้กับฟังเรามานำกันบ่ บ่อันนั้นล่ะ มาแต่ลาวข้างหลังนะว่าคือมาแต่ลาวหลายแท้อันนี้ก็ โอ้โหอันนี้ล่ะทางนี้ล่ะ พิษณุโลกสปปลาวพะโตมาเยอะมากเลย อ๋อคือไปนั่นแบบว่าคนมันเยอะเนาะ มานี่ก็หลายคือเก้า ว่าแต่ว่าถ้าพระอาจารย์ออกเหรียญรุ่นไม่รวยไม่ยอมเนี่ยจองไหม จองนะเออจองแล้วก็เอาเงินมาซื้อที่ดินถวายวัดเนาะ เพราะว่าที่ดินถวายวัดจะได้บุญใหญ่อานิสงส์ใหญ่อ้าวสาธุอ่า เดี๋ยวจองเดี๋ยวติดตามไว้เด้อเดี๋ยวพระอาจารย์จะออกอ่า เจ้าอันนี้ก็เล่าคือกันอันนั้น ไม่รวยไม่ยอม สาธุเด้อกลับไปขอให้รวยๆคือเขาเด้อ อ่าให้เฮงปัง อ่าไปบนที่เจดีย์ไว้เด้อเด้อเจดีย์ด้านหลังข้างๆเด้อ ไปบนที่เจดีย์อยากให้สำเร็จทุกคน อ่า อ่าของใครหนึ่งพันบาทเมื่อกี้นี้อ่าเพียง
จักโมง เจ็ดโมงอ่ะ
แผ่นแผ่นยันอ่าเขากำลังเขียน นี่มาจากสปปลาวพี่น้องจากสปปลาวเยอะเลย ร่วมบุญเท่าไหร่บอกเลยนะหนึ่งพันบาทได้รูปประคำหนึ่งเส้น
ใจเย็นๆนะโยมโยมนะใจเย็นๆนะ
กับมื้อนั้นบ่จื้อกันมาก็บูชาอยู่นี่เด้ เออบูชาอยู่นี่เบิดตอนนี้ มื้อนั้นว่าสิยายลูกประคำให้อันนี้ก็บ่ได้
เทเทอ่า อ่าใจเย็นๆเด้อพออไม่ออกเด้อ อ่า อย่าดันกันเด้ออย่าดันเด้อเออค่อยๆได้กันทุกคนเนาะ อ่ากลับมาแต่สายยังไง โอ้ถวายข้าวอาสาธุอนุโมทนาบุญเด้อโชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะ อ้าวโยม โยมพ่อสุนทรมาเอาของออกเลยพ่อสุนทรเอาของ
อ่าหนึ่งพันบาทเอามาเลย
เอาของออก นี่นี่นี่มามาเอาของเอาสังฆทานออกอืม มาเดี๋ยวพระอาจารย์ทำให้รอแป๊บหนึ่ง พุทโธธรรมโมอะไรทุกอย่างเลย
โคราช
อันนี้มาจากไหนเนี่ย
อ๋อ
แม่มาจากไหนแม่
อ่าได้ขายขายเท่าไหร่
อ่าร่วมบุญซื้อที่ดินหนึ่งพันบาทได้รับรูป
ฮะ
นะโยมแม่นะ
อ่านั้นเข้าไป
อ่า มีคนบางคนอยากได้รูปประคำได้นะโยมเป็นเจ้าภาพร่วมซื้อที่ดินหนึ่งพันบาทรับประคำหนึ่งเส้น
ขายเท่าไหร่
ร่วมบุญห้าร้อยบาทรับเวสสุวรรณหนึ่งองค์อ่าเฮงปังๆนะ อ่าหรือแม่ร่วมบุญแล้วเนาะอ่าขอให้ปังๆโชคดีร่ำรวยนะไม่รวยไม่ยอมนะ อ่า
อ่า
อ่าเปิดโชครับทรัพย์เปิดบุญเปิดบารมีโชคดีร่ำรวยนะไม่รวยไม่ยอมนะ อ่าพระอาจารย์ไม่เจิมแบงค์นะครับอ่าพระอาจารย์บอกโยมๆพระอาจารย์ไม่เจิมแบงค์นะครับอ่าพระอาจารย์จะไม่เจิมแบงค์อ่าเปิดโชครับทรัพย์นะ ขอให้อยู่เย็นเป็น รวยเด้อเอามือมาโยมแม่เออ อ่าบุญ
เออ
เปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีนะโชคดีร่ำรวยเด้อบ่รวยบ่ยอมเด้อ
วางตรงนี้เลยโทรศัพท์เดี๋ยวเขาก็มา
อ่า
เอาบอไลเขียนยันไว้ก่อนบอไลเขียนยันก็จะ
เอา เปิดบุญเปิดดวงชะตา
บอไลเขียนยันนะ
นะ อ่าอันนี้ของใครเนี่ย นะ
อ่าพอมันทุ่มเกินไปนิดนึงพอ
อ่า
เสียงมันไม่ใสเสียงมันต้องให้เสียงใสๆ
อ่า โยมกนกวรรณพงเจริญสุขมารับพยัญนะครับ
เออเออประมาณนี้แหละ
เออรอบแป๊บเดียวแม่รอบแป๊บเดียว อ่า อ่าใจเย็นๆได้หมดกันทุกคนเนาะแม่เนาะ อ่าผู้ใดใจเย็นผู้นั้นสิโชคดีเด้เออผู้ใดใจร้อนลอตเตอรี่สิหายว่าซั่นเออ เอารางวัลสิหายตัวใจร้อน พระอาจารย์โยมไม่ได้ใจร้อนโยมมาตอนเช้ามายังไม่ได้กินข้าวนะ มาแต่เล่าบ่ บ่เป็นหยัง บ่ โอ้ ออกนั่นมาแต่เล่าบ่ อืม มาแต่เล่าเขาจะคนเนี่ย อ๋อ
มาแก้บนเรื่องอะไรเนี่ย ขายที่ได้แล้วไซโยดีใจด้วยเดี๋ยวก่อนคน เดี๋ยวอัดคลิปไว้ได้ไหม
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ้าวแป๊บหนึ่งเด้อเงียบๆสาธุถ้าใครเงียบขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง อ่าเดี๋ยวปิดพัดลมเครื่องนี้อัดคลิปให้ก่อน เอาเป็นดาราเนี่ยเจ้าวะ จับอันนี้แป๊บนึงอ่าแป๊บหนึ่งเด้อบ่ไร อ่าอันนี้ก็คือโยมโยมมาขายที่นะโอ้เยอะมากเลย ขายที่ขอบงขอพรบางคนไม่มีที่ให้ขายก็ขอเงินซื้อที่ เออ อันนี้มาทำอะไรเนี่ย แก้บนเรื่อง ขายที่ได้มาบนได้กี่เดือน บนแค่อาทิตย์เดียว เลยได้ขาย บนยังไงบอกเพื่อนหน่อยสิเขาจะได้จำ เออ เออ ก็เลยได้โอ้โห อาทิตย์เดียว เป็นที่ตาบอดด้วยติดป้ายมากี่ปีแล้ว ติดป้ายเป็นสิบปีแล้วไม่ได้ขาย แม่พอมาบนกับพ่อปู่แล้วได้ขาย อาทิตย์เดียวดีใจด้วยด้วยเอาพอเครื่องเสียงมันเป็นอะไรอ่ะ อ่าขอให้ได้ปังปัง อ่าไม่มีที่ให้ขายแล้วก็ขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เออถ้าถูกสามสิบล้านเนี่ยมาแก้บนเท่าไหร่ ถ้าไม่ถ้าถูกสามสิบล้านเนี่ยมาแก้บนเท่าไหร่ เออ ให้สิบล้านมัดจำสักสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมอ่ะ อ่าสาธุเอาไม่ใช่ไม่ใช่ได้ขายแล้วหรอเจ้าก็ได้ขายแล้ว ขายเท่าไหร่ล่ะ โอ้ได้ขายแล้วนะอันนี้มาบนได้กี่อันนี้ได้ขายเป็นรอบสองแล้วนะ โอ้โหเนี่ยคนนี้ได้ขายเป็นรอบสองอันนี้รอบแรกรอบสองโอ้ดีใจด้วยเด้อ สาธุเนี่ยคนนั้นก็ได้ขายแล้วอ้าวเราพอมีหวังเนาะอันนี้ขายเท่าไหร่ของเราอ่ะ แต่ร้านคนนี้ล่ะ โอ้โหเหื่อแตกเหื่อแตนอ้าวขอให้ได้ขายไวๆในท้องด้วยโอ้อ้าวคนนั้นก็ได้ขายคนนี้ก็ได้ขายอ้าวปังๆ อ่าได้ขายเรียบร้อยแล้วอ่าเอาท้าวเวสสุวรรณมาเป็นชุดมาอ่าพร้อมกับกรอบรูปใหญ่ๆให้กับเจ้าภาพอ่านี่นี่เอาเสียงมันดังปึ๊กปักปึ๊กปักนี่เนาะประตูนี่ขึ้นเสียงเนาะอ่าก็ได้อยู่ซ้ำนี่เนาะอ่าเอาไปเอาท้าวเวสสุวรรณมาเอาต้น
โยมมารับพยานโยมนาเรีย ทองสวรรค์
เอาสีอะไรก็ได้สีแดงสีแดงแล้วก็รูปรูปด้วยอ่า
โยม
รูปพระอาจารย์เด้อ มากันสิบคนเนาะ
อ่า นิว
อ่า
อภิวัต
อ่าถุงเอาถุงยางพลาสติกมา อ่าเอามารูปประคำด้วย
โยมกนกวาน
ให้เป็นชุดเลย
กนกวานยัน
แล้วก็รูปภาพพระอาจารย์
กนกวานครับอ่า
เออเอาผ้ายันนั่นแหละใส่พลาสติกมา
นะ
บ่รวยบ่ยอมเด้ เยี่ยมอ่าเอา อ่าเอามามาใส่บ้านนี้บ่เข้าแล้วกะ บ่ฮู้ว่าจังใดละเอาบ้านนี้ถ้าไม่เข้าบ้านนี้แสดงว่าไม่ใช่ของเรา นี่เกือบบ่เข้า
อิติปิโสนะโมนะมะตะนะโมพุทธายะ
เออ ใจเย็นๆเขากำลังอันนั้นให้อันนี้ขายแปดล้านเนาะ
อ่าพยันมา พยันมา โยมกนกวันมารับพยันนะครับอ่า
เฮงๆรวยๆเด้อเบงเด้อ
โยมกนกวัน
นี่ได้ขายแล้วอันนี้ขายเท่าไหร่
น้ำมันตัด มันหอนมันตัดเลยเด้
อาเศร้า
อ่าครับผมพยันครับผมเด้อ
แต่ว่าใส่พัดลมอยู่ดอกใส่พัดลมหน่อยโยงหลัง
อ่า
ก็ดีแท้
อ่าบูชาสร้อยคอได้ได้ได้อ่า อ่าบูชาประคำหนึ่งเส้น
มันจะตัดดิ
เพียงอ่าอันนี้มีประคำหนึ่งเส้น
คนหลาย
อ่า
อืมเพื่อนเนี่ยยืน
รวยอะไรจะเริ่มกันอ่า สาธุ อ่ามา อิติปิโสนะโมพุทธยะเล่นเก่งเสียงได้นะลูกนะอ่าของโยมกนกวันให้เขา อ่า
โอ้กระเป๋าเงินล้านตัวนี้
นะ เอา เอาเอาตั้งจิตตั้งใจเล่นเล่นเก่งเสียงได้เป็นเด็กดีของพ่อของแม่เด้อสาธุ
อ่ารวยๆปังๆเด้อแป๊บ
อ่า เออมีเรียนอยู่บ่ลูกฮะ
มาแม่บ้าน
อ่าเรียนเก่งสอบได้สมบูรณ์ดีของพ่อของแม่นะเปิดโชคเอาทรัพย์เปิดบุญเปิดบารมีเด้อ
ไหนแม่บ้าน เร็วๆมาฟัง
ขอให้โชคดีร่ำรวยหมดหนี้หมดสินนะ อืม โยมโจ๊กอ่ามารับผ้ายันนะ